สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Petrada อโรคา นักศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ การนำ Core Teaching Practice ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อช่วยให้นักเรียนพัฒนาความรู้ ทักษะ และเจตคติ ส่งเสริมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม และการคิดวิเคราะห์อย่างสร้างสรรค์ เตรียมพร้อมให้นักเรียนก้าวสู่การเป็นพลเมืองที่ดีในสังคม โดยในการจัดการเรียนรู้นั้น ดิฉันได้ใช้รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน ร่วมกับเทคนิคการทำนาย สังเกต อธิบาย และ Core Teaching Practice หรือ CTP ร่วมด้วย โดยจัดการเรียนการสอนตามปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งได้จัดทำเป็นแผนผังก้างปลาเพื่อนำเสนอปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียนที่พบ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2จำนวน 41 คน ซึ่งตัวชี้วัดความสำเร็จต้องบรรลุ 70% สำหรับแผนผังก้างปลาประกอบไปด้วย 3 แผนผังดังต่อไปนี้ สำหรับผังก้างปลาที่ 1 นะคะ ผังก้างปลานำเสนอปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน เรื่องการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อน ปัญหานะคะก็คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2ไม่สามารถวิเคราะห์ประเภทของปฏิกิริยาเคมีจากการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนของปฏิกิริยาเคมีได้ค่ะ เป้าหมายในการพัฒนานะคะก็คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2สามารถวิเคราะห์ประเภทของปฏิกิริยาเคมี จากการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนของปฏิกิริยาเคมีได้ค่ะ สำหรับตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นก็คือ รูปแบบการสอนสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับเทคนิคการทำนาย สังเกต อธิบาย และ Core Teaching Practice หรือ CTP ค่ะ สำหรับตัวแปรตามนะคะ นั่นก็คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2สามารถวิเคราะห์ประเภทของปฏิกิริยาเคมี จากการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนของปฏิกิริยาเคมีได้ค่ะ วิธีการวัดการประเมินผลนะคะ สำหรับวิธีการวัดนั่นก็คือ ตรวจสมุดประจำตัว ตรวจใบบันทึกกิจกรรมเรื่องการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อน สังเกตพฤติกรรมการทำกิจกรรมของผู้เรียน และพฤติกรรมการทำงานรายบุคคล และประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสังเกตความมีวินัย รับผิดชอบ ใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ สำหรับเครื่องมือในการประเมินนะคะ ได้แก่ สมุดประจำตัว ใบบันทึกกิจกรรมเรื่องการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อน แบบประเมินการปฏิบัติกิจกรรม แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานรายบุคคล และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะ สำหรับผังก้างปลาที่ 2 นะคะ ผังก้างปลานำเสนอปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน เรื่องสมบัติทางกายภาพของโพลิเมอร์ เซรามิก และโลหะค่ะ ปัญหานะคะก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2ไม่สามารถสังเกตและอธิบายสมบัติทางกายภาพของโพลิเมอร์ เซรามิก และโลหะได้ และเป้าหมายในการพัฒนานะคะก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2สามารถสังเกตและอธิบายสมบัติทางกายภาพของโพลิเมอร์ เซรามิก และโลหะได้ค่ะ สำหรับตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นคือรูปแบบการสอนสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับ Core Teaching Practice หรือ CTP ค่ะ สำหรับตัวแปรตาม คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 สามารถสังเกตและอธิบายสมบัติทางกายภาพของโพลิเมอร์ เซรามิก และโลหะได้ค่ะ วิธีการวัดประเมินผล สำหรับวิธีวัดนะคะก็คือตรวจสมุดประจำตัว ตรวจใบบันทึกกิจกรรมเรื่องสมบัติของโพลิเมอร์ เซรามิก และโลหะ อีกทั้งสังเกตพฤติกรรมการทำกิจกรรมของผู้เรียนและพฤติกรรมการทำงานรายบุคคล และประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์โดยสังเกตความมีวินัย รับผิดชอบ ใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ สำหรับเครื่องมือประเมิน ได้แก่ สมุดประจำตัว ใบบันทึกกิจกรรมเรื่องสมบัติของโพลิเมอร์ เซรามิก และโลหะ แบบประเมินการปฏิบัติกิจกรรม แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานรายบุคคล และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะ และสำหรับผังที่ 3 นะคะ ผังก้างปลานำเสนอปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียนเรื่อง ผลกระทบจากการใช้วัสดุประเภทโพลิเมอร์ เซรามิก และวัสดุผสมค่ะ โดยปัญหานะคะก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 ไม่สามารถใช้วัสดุประเภทโพลิเมอร์ เซรามิก และวัสดุผสมได้อย่างคุ้มค่าค่ะ ซึ่งเป้าหมายในการพัฒนานั่นก็คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 สามารถใช้วัสดุประเภทโพลิเมอร์ เซรามิก และวัสดุผสมได้อย่างคุ้มค่า สำหรับตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นนั่นก็คือ รูปแบบการสอนสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับ Core Teaching Practice หรือ CTP ค่ะ สำหรับตัวแปรตามนั่นก็คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 สามารถใช้วัสดุประเภทโพลิเมอร์ เซรามิก และวัสดุผสมได้อย่างคุ้มค่าค่ะ วิธีการวัด การประเมินผลนะคะ วิธีการวัดคือตรวจสมุดประจำตัว ตรวจใบบันทึกกิจกรรมเรื่องผลกระทบจากการใช้วัสดุประเภทโพลิเมอร์ เซรามิก และวัสดุผสม อีกทั้งประเมินการออกแบบวัสดุในชีวิตประจำวันที่เอื้อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต อีกทั้งสังเกตพฤติกรรมการทำกิจกรรมของผู้เรียน และพฤติกรรมการทำงานรายบุคคล และประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์โดยสังเกตความมีวินัย รับผิดชอบ ใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ สำหรับเครื่องมือประเมินนะคะ ได้แก่ สมุดประจำตัว ใบบันทึกกิจกรรมเรื่องผลกระทบจากการใช้วัสดุประเภทโพลิเมอร์ เซรามิก และวัสดุผสม แบบประเมินการออกแบบวัสดุในชีวิตประจำวันที่เอื้อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต แบบประเมินการปฏิบัติกิจกรรม แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานรายบุคคล และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะเริ่มเนื้อหาเกี่ยวกับสมบัตินะคะ สมบัติของพอลิเมอร์เซรามิกแล้วก็ โลหะเนาะ จุดประสงค์ในวันนี้นะคะ จุดประสงค์ในวันนี้ก็คือว่านักเรียนเนี่ย จะได้สังเกตลักษณะของวัสดุพอลิเมอร์เซรามิกแล้วก็โลหะนะคะสองก็คือตรวจสอบและอธิบายสมบัติทางกายภาพของวัสดุประเภทพอลิเมอร์เซรามิกแล้วก็โลหะ อันนี้เป็นภาพอะไร หม้อต้มน้ำใช่ไหม เวลาที่เราจุดเตาแก๊สมันก็ร้อนใช่ไหมคะ เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงร้อน แล้วความร้อนมันเกิดมาได้ยังไง เกิดจากแก๊สใช่ไหม แล้ว ทุกของปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะร้อน ทุกปฏิกิริยาเลยไหม ไม่ใช่ไหม ทีนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาดูว่าในปฏิกิริยาที่เราจะทำในวันนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเนาะ ซึ่งจุดประสงค์ของกิจกรรมในวันนี้ก็คือศึกษาการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนของปฏิกิริยาดูดความร้อนแล้วก็คายความร้อนนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น2ปฏิกิริยา นั่นก็คืออะไรบ้าง ปฏิกิริยาของ สารละลายกรดไฮโดรคลอริกแล้วก็แผ่นโลหะนะคะ กรดไฮโดรคลอริกแล้วก็แผ่นโลหะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสารละลายกรดไฮโดรคลอริกกับสารละลายที่มีชื่อว่าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต ชื่ออาจจะฟังดู เข้าใจยากใช่ไหมคะ เคยได้ยินชื่อไหมกรดไฮโดรคลอริก แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นสภาพเป็นยังไงคะกรดใช่ไหม ก็มีความอันตรายนิดนึงนะคะ นักเรียนก็ต้องมีการระมัดระวังเนาะในการใช้เนาะ แล้วก็จะต้องแบ่งกลุ่มนะคะ วันนี้แบ่งกลุ่ม เอาเป็นตามที่เรานั่งเลยเนาะ ตอนนี้กลุ่มละกี่คน 5 คนใช่ไหมคะ มีกลุ่มไหนที่เกินไหม 6 คน อันนี้7ใช่ไหมคะ ถ้างั้นให้กลุ่มละ <laughs> กลุ่มละ7เยอะไป 5 แล้วกันเนาะ กลุ่มละ5 กลุ่มไหนเกินไปนั่งกับเพื่อนให้ครบได้ไหมคะ บางกลุ่มมี4ใช่ไหม4 4 กลุ่มไหนที่มี7คนไปหากลุ่มเพื่อนอีก ที่มี4คนนะมี3กลุ่ม กลุ่มนี้แหละลุกขึ้น3คน ลุกขึ้น3คนแล้วก็ไปนั่งกับเพื่อน
ตกลงกันเอง หรือว่าให้ครูตกลงให้ คุยกันเองคุยกัน แล้วครูจะได้บอกว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างโอได้ออก มีกลุ่มไหนที่เกินอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ เหลือกลุ่มไหนคะ ครบ มีกลุ่มไหนที่ไม่ครบ5คนมีไหม โอเค ถ้างั้นก็ครบแล้ว โอเคค่ะ ถ้างั้นก็ครบแล้ว ตอนนี้มีทั้งหมด8กลุ่มใช่ไหมคะ 2 4 6 8เนาะ ทีนี้จะเข้าสู่กิจกรรมของเรา อุปกรณ์การทดลองจะมีอะไรบ้าง กระบอกตวงใช่ไหมคะ กระบอกตวงตัวนี้นะคะ จะใช้ในการตวงสารเนาะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกระบอกตวงขนาด 50 ml นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ เทอร์โมมิเตอร์ ใครเคยใช้แล้ว โอ้ยคราวที่แล้ว เคยใช้กันแล้วเนาะ อันนี้ใช้วัดอุณหภูมิใช่ไหมคะ ใช้วัดอุณหภูมิ จะได้กลุ่มละ1นะคะ แล้วก็มีช้อนตักสารใช่ไหมคะ อันนี้จะใช้ด้วยกันเนาะ เดี๋ยวครูจะวางสารไว้ตรงโต๊ะของครูแล้ว เดี๋ยวค่อยมาตักเอากลุ่มละ เดี๋ยวกลุ่มละ1ช้อน เดี๋ยวค่อยตัก แล้วก็บีเกอร์ใช่ไหมคะ บีเกอร์จะใช้ขนาด 100 ml ก็จะมีขนาดประมาณนี้นะคะ จะได้กลุ่มละ2นะคะ 2 บีเกอร์นะคะ กลุ่มละ2 2ใบนะคะ แล้วก็แท่งแก้วคนสาร แท่งแก้วคนสาร นี่นะคะ แท่งแก้วคนสาร จะเป็นแท่งแบบนี้ แล้วก็แผ่นโลหะเนาะ จะได้ไปกลุ่มละ1นะคะ จะมีขนาดเล็กๆแบบนี้อาจจะไม่เท่ากันเนาะ เพราะว่าครูก็ไม่ได้วัดขนาดให้มันเป๊ะขนาดนั้น แล้วก็โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตตัวนี้นะคะ ที่จะต้องตักไปกลุ่มละ1ช้อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตักทีหลังเนาะ แล้วก็สารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น2โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ซึ่งในหนังสือของเรามันความเข้มข้นเท่าไหร่นะ 1โมลใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ครูจะเพิ่มเป็นความเข้มข้น2โมล เพราะว่าครูเคยพาห้องอื่นเขาทดลองใช้1โมลแล้วปฏิกิริยามันเกิดช้า ครูก็เลยลองเปลี่ยนเป็น2โมลดู แต่ว่าความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกที่อยู่ในขวดอันนี้ มันไม่ได้ความเข้มข้น2โมล มันเป็นความเข้มข้น6โมล เราก็ต้องทำยังไงคะ อะไรนะคะ ลดปริมาณ ล้างน้ำเปล่า เราต้องทำอะไร ผสมอะไรคะ ผสมน้ำกลั่นให้มันมีความเข้มข้นลดลงใช่ไหม หรือเรียกว่าการเจือจางใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ทีนี้วิธีการปฏิบัติ ให้นักเรียนเปิดในหนังสือของเรา มันอันเดียวกันกับในหนังสือ ลองอ่านทำความเข้าใจก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะเตรียมอุปกรณ์ให้ ระหว่างนี้เราอ่านวิธีการปฏิบัติ เราครูไปก่อนนะคะ ใช่เกตปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะในบีเกอร์ที่หนึ่งนี้
เหล็กเนี่ยมันถูกกัดกร่อนหรือเปล่าใช่ไหมครู
คนระหว่างนี้คนไปก่อนนะคะ แล้วก็สังเกตดูเกิดอะไรขึ้นไหมมีอะไรเกิดขึ้นไหมคะ ไม่มี มีฟองแล้วใช่ไหมคะ บางกลุ่มบอกว่ามีฟองเกิดขึ้นแล้ว
เราต้องจิ้มไหมอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องดูเฉยๆ
พอหรือยังพอหรือยังคะรู้คน
ไม่ต้อง
มันมีฟอง
มันเกิดแล้ว เกิดปฏิกิริยาแล้ว มี
เดี๋ยวแตก อะไรแตก
นักเรียนปฏิกิริยาในบีกเกอร์ที่หนึ่งมันค่อนข้างต้องใช้เวลาเนาะทีนี้เดี๋ยวครูพาทำบีกเกอร์ที่สองบางกลุ่มเป็นฟองแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเริ่มกัดกร่อนแล้วเนาะเริ่มเกิดปฏิกิริยาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราให้ทำปฏิกิริยาดีกว่านี้ก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยว เริ่มบีกเกอร์ที่สองเลยดีกว่าบีกเกอร์ที่สองทีนี้ต้องใช้สารละลายอะไรนะคะ ไหนอ่าน สารละลายไฮโดรคลอริกกับอะไร กับอะไรคะ
คาร์บอเนต
โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตใช่ไหมคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ลองดูภาพแล้วก็ วิเคราะห์ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนะคะ มันส่งผลกระทบยังไงบ้างกับสิ่งแวดล้อม อะไรนะคะ มลพิษทางน้ำด้วย แล้วก็อะไรอีก ทางเดินหายใจ ของสัตว์น้ำใช่ไหมสัตว์น้ำตายอะไรอีก ทำลายระบบนิเวศมีอีกไหมมีอีกไหม อะไรอีก การสัญจรทางเรือโพลิเมอร์อยู่ตรงนี้นะเซรามิกเซรามิก เซรามิกแล้วก็วัสดุผสม ดูใช่ไหมวัสดุผสมอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ พร้อมหรือยัง5 4 3 2 1 นักเรียนใครที่ไม่รู้จริงๆลอง search ดูใน Google ก็ได้นะคะลูก ทีนี้แบ่งเป็นโต๊ะเนาะข้างหน้านี้เป็นกลุ่มละอ๋อไม่ใช่สิ เป็น4กลุ่มนะคะตามโต๊ะนี้เลยข้างหน้าเนาะแถวหน้า ทีนี้ให้เวลา3นาทีในการจับกลุ่มอ๋อ2นาทีพอ5 4 3 2 1จับกลุ่มเลย จับกลุ่มเลยนะคะ ใช่ทั่วไป ทั่วไป ทั่วไปอยู่ไหนทั่วไปอยู่ไหนอันนี้ทั่วไป ทั่วไปอยู่ไหนจับกลุ่มแล้วจับกลุ่ม กลุ่มไหนจับกลุ่มแล้วมา เอาถังขยะไปเลยค่ะถังขยะของกลุ่มเรานี้เราก็เขียน เกณฑ์ไปแล้วเนาะเกณฑ์การจำแนกขยะ แล้วมันรีไซเคิลได้ไหม แล้วถ้าเราจะใช้ซ้ำใช้ของตัวเองล่ะ สรุป อยู่ในไหน จริงๆครูจัดให้มันอยู่ใน ทั่วไปใช่ไหมเป็นขยะทั่วไป มันย่อยสลาย ได้ไหม ง่ายไหม ไม่ง่าย หมดหรือยัง มีกลุ่มไหนนะที่เอา ขวดน้ำมันเครื่องมีขวดน้ำมันเครื่องของกลุ่มไหนคะ นี้ขวดแก้วด้วยใครได้ขวดแก้วไป กลุ่มนี้อีกแล้ว สรุปขวดแก้วแยกอยู่ในไหน อะไรนะ รีไซเคิลอันไหนนะคะเมื่อกี้ อันนี้ ขวดน้ำมันเครื่อง อันตรายกลุ่มนี้เขาเอามาใส่เป็นขยะอะไรนะ ที่จะนำเสนอก่อนกลุ่มแรก ใครจะนำเสนอกลุ่มแรก ใครก่อนใครก่อนฝั่งนั้นยกก่อนฝั่งนั้นยกก่อนให้ฝั่งนั้นก่อน ตัวแทนมานำเสนอเลยค่ะ โอเคทีนี้กลุ่มที่เหลือก็ฟังเพื่อนนำเสนอก่อนนะคะ ฟังเพื่อนนำเสนอ
เกณฑ์การแยกขยะทั่วไปนะคะ คือ เป็นขยะที่ย่อยสลายยาก ไม่สามารถรีไซเคิลได้ และไม่เป็นอันตรายค่ะ มีแก้วพลาสติก ถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โฟมเปื้อนอาหาร พลาสติกห่อลูกอม ห่อพลาสติกใส่ขนม ถุงพลาสติก ตะเกียบไม้ และฟอยล์เปื้อนอาหารค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันมาจากกลุ่ม 8 นะคะ การทดลองก็คือผลสรุปนะคะบีกเกอร์ 1 มีการกัดกร่อนและเกิดฟอง และมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นบีกเกอร์ 2 มีอุณหภูมิที่คงที่นะคะ อุณหภูมิของสารละลายในบีกเกอร์ทั้งสองมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตอบบีกเกอร์ 1 นะคะ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นและบีกเกอร์ 2 มีอุณหภูมิที่คงที่ค่ะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในบีกเกอร์ทั้งสองใบปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นดูดความร้อนหรือคายความร้อนบีกเกอร์ที่ 1 นะคะ แผ่นโลหะมีปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริกมีการคายความร้อนค่ะ ส่วนบีกเกอร์ที่ 2 นะคะ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตมีปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริกก็คือมีการดูดความร้อนนะคะ จากการที่เรามีการวัดอุณหภูมิจากบีกเกอร์ที่ 1 มาบีกเกอร์ที่ 2 นะคะ จะมีการอุณหภูมิที่ลดลงค่ะ ขอบคุณค่ะ ปรบมือให้เพื่อนค่ะ
สำหรับผลการจัดการเรียนการสอน โดยการนำ Core Teaching Practice มาใช้ร่วมกับรูปแบบการสอนสืบเสาะหาความรู้ และเทคนิคการทำนายสังเกตอธิบายนะคะ ก็ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาเสริมสร้างการคิดวิเคราะห์ และการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างครูและนักเรียน หรือระหว่างนักเรียนกับนักเรียนค่ะ อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนในห้องเรียนมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการตอบกลับ หรือสนับสนุนความคิดเห็นของเพื่อนร่วมชั้นค่ะ และยังช่วยสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนตอบโต้กันอย่างสนุกสนาน และพัฒนาให้นักเรียนมีความสามารถในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในการนำ Core Teaching Practice นะคะ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนี้ ก็ยังส่งผลต่อครูผู้สอนนะคะ ก็คือได้เรียนรู้การวางแผนบทเรียนที่เหมาะสมต่อผู้เรียน การจัดกิจกรรมโดยเลือกวิธีการสอนที่เหมาะสมกับเนื้อหา และการประเมินผลที่วัดการเรียนรู้โดยคำนึงถึงเป้าหมายค่ะ ซึ่งครูผู้สอนเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้นำการเรียนรู้ ผู้สร้างสรรค์ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพการสอนค่ะ